สิริสุประมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่เสด็จขันหันพระพักเข้าสู่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ ล่วงแล้ว 2566 พระพรรษาปัจจุบันสมัย เดือนกุมภาพันธ์มาศ ตุลทินที่ 4 วันเสาร์มาณวันนี้ จึงจัดเป็นวันปัจจุบันนับวาน ยังพระพุทธศาสนายุกาลแห่งการ
จะงอน
ดับขันหันพระพักเข้าสู่ปรินิพพาน
ใส่ตัวไหนนี่ ไม่สาย
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา วินัยอันพุทธบริษัทสาธุชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดจดจำ ได้ด้วยประการละชนี นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ลอยตัวนี้ของหลวงพ่อ
ไม่นี่ผมก็แก้ไขแล้ว แต่ว่า
โม
เดี๋ยวนะ
ตัส สะภะคะวะโต อะระ
จะใช้ตอนไหน
หะ
ถ้าแกเจียวถ้าแกเจียวจะเตรียมไว้ให้แก
โต
ออกไปตัวนี้มันกลมยากได้ตัวนี้มันเท
อะสั ม มา
ได้แกเจียวจะได้หายแกเตรียมไว้ เตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยว
ไม่ไหนไม่ไหน
สั
เตรียมตัวนี้ไว้
ใส่ต้องพุ่นนะ
มพุ
ใส่ต้องพุ่นเนาะ
ท
เดี๋ยวจะส่งซิกมาดอก บอกเอาไม่เตรียมไว้ก่อน
ธั ส สะ กาเลนธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตะมันสกจัง ธัมโมสุตโพ ติ เน ว ปะน้อมขึ้นโมทนา กับท่านศรัทธา ที่ฟังเทศธรรมดวงจิตสดใส ไม่มีเสื่อมกามนิมาโน น้อมนำฟังเทศนา ตั้งจิตจาคัง เพื่อละความโลภหวังจะ ได้พบ กับศาสนา ที่อ่านเมตตา ที่ได้ มาลังศาสนา ของเราแน่นอน
ในศาสนา พระศรี อานีท่านได้ตรัสชี้บาลีกล่าวสอนให้มา ฟังเทศเรื่อง พระเวสสันดรไม่มียอกย้อน จนจบ บรรยา
นั่งฟังกันจนจบครบ13
ย
กาลตั้งจิต ให้มันละมันดังพิมพ์ไม้ คาถา1,000 กัง
เอาพัดลมไปเผาแกเด้อ
วัน ส ยายจะเสกสมใน
พัดลมไปเผาแกเด้อ เอาหยังพัดลมพัดลมไปนะ
มโน จำลอง
จะได้ตามจริงสิ่งปรารถนาเกิดมาชาติหน้า จะทรง ประสงค์จะไม่ อยากจนเพราะกุศล นั้นทรงชื่อเสียง ดังโด่งขอบุญ บันดา
พบแต่
ล
คนดีและที่อกเอ่ยประทำคนชั่วต้อยต่ำไม่มาต่อต้านทุกแต่ บัณฑิตทางปัจจามิตรโมมานโพยภัยไม่ผ่านอยู่อย่างปลอดภัย
มีปัญญา จะมีปัญญาและฉลาดอย่างยิ่งแก้ไข ทุกสิ่ง ไม่มีสงสัย ปัญญาแตกฉานก็เชี่ยวชาญมีใจก็เกิดชาติได้ปัญญาจะดี
การฟังความ การฟังธรรม จะทำให้เกิดผล เป็นสิ่ง มงคลทำให้ สุขี จะไม่ฟันเปื้อนลืมเลือนสติสิ่งที่ ดำริ จะไม่ ลงลื
ได้พบแม่นิพพานหาได้
ม
ไม่ปานที่จะ ปราบปลื้มจะไม่เป็นคน หลงหลงลืมลืมสติเต็มเติม ไม่มีตื่นตา
การฟังธรรม นิยมจะเกิดมีปัญญานี้เป็นสิ่งนำพา ไปสู่นิพพานนิพพานไม่ไกลได้ไป สวรรค์นี่แหละเป็นคลันความดีของคน
ถ้าอยากได้ดีไง โยมเอ๋ย เรื่องน้อยถ้าอยากได้ดี ก็ต้องทำดีและก็ดี ไม่มีขายตาม ถนนถ้าใครทำดี เป็นสีแก่ตนจะไม่มอง กะมนกะลงในหมู่มา
เตโช
ตีใหญ่เลยเนาะ
พุทธะ ว่าไง
ทำเสียงตีใหญ่เนาะ
เอา หลังจากห่างหายจากหวัดมาหลายวัน ลองลูกคอ เป็นหวัดมาหลายวันแล้ว แต่ไม่ใช่โควิดนะ เป็นหวัดเฉยๆอากาศมันเปลี่ยนไงช่วงผ่าน จากหนาวมาเป็นร้อน พุทธะเยโช วิยิตอิตลอชื่อเสียงลือลาน ธรรมาบูชา ปัญญาเชี่ยวชาญบูชาทรงงาน มีสุขแน่นอน
ไม่อดนะไม่อยากนะไม่อยาก ไม่เย็นจะไม่ ลำเค็ญทุกอา นาทรด้วยเดชแห่งศีล องค์ชินวร
จะไม่ อาภรณ์ เดือดร้อนเมื่อ ผัดพาย เมื่อถึงเวลา